เนี่ยที่ตอก็ไม่มาเกิด อุ๊ย โอ้ย โอ้ย ป้ามองไม่เห็น <laughs> หัวป้าชนขอนนี้ เฮ้ย มองไม่เห็น <laughs> อึ๊บ มืดแล้ว มืด มืด มืดเมฆค่ะ เมฆบัง เมฆบังบด กลับไปที่ ที่ตอหลินจือ ป้าดีใจที่มาแล้วเจอเห็ด ปีหน้าเขาอาจจะเกิดน้อย แล้วปีถัดไปถึงจะมีเยอะ ดูสิ มอสหรือตะไคร่น้ำก็ไม่รู้ ป้าเรียกป่าปนกัน ดูดูแดด ดูดูดูแดด แดด ฮะ เออ ดูสิ ช่วงเห็ดผึ้งเนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย มันน่าจะเยอะนะ แต่ป้าไม่มีเวลามาเดินหาเห็ดผึ้งที่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ นครไทยใช่ไหม นครไทย อยู่ ตอนนี้ป้าอยู่อเมริกาจ้ะ นครไทยบอก Paเอมหน่อย ภาพมันพอจะดูได้ไหมคะ ช่วยบอกป้าหน่อยเถอะ ภาพมันพอจะดูได้ไหม ป้ามาพามาดูเห็ดหลินจือ เมื่อกี้ก็ตัดให้ดูไปห้าหก ห้าหกดอก แล้วเมื่อกี้เดินหาเผื่อเจอขอนใหม่อีกค่ะ ไม่มี ขอนเมื่อกี้ไม่มี ดูเถอะ นั่นน่ะ ดูเขาปีน อุ้ย โอ้ ลื่นตะไคร่น้ำ อึ๊บ ที่ไทยชัดเจน โอ้ ขอบใจมากๆจ้ะนนทชัย ตอนนี้ที่นี่ โอ้โห ที่บ้านเราคือเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะ ที่นี่บ่ายโมงสี่สิบห้า ที่นี่บ่ายโมงสี่สิบห้า อึ๊บ ข้ามขอนก่อน ผู้สูงวัย <laughs> ผู้สูงวัยเดินป่า มันไม่กระฉับกระเฉง ว่องไวเหมือนสาวๆ เห็ดนี่นะ มันไม่ใช่เป็นเห็ดปีต่อปีนะ ถ้ามันยังไม่มีใครมาทำให้มันหลุดจากขอนจากตอ มันจะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ บางดอกน่ะโตเท่าพัดเลย เนี่ยค่ะ เห็ด โอ้ย โอ้โห ไม้ ป้าจะ เอาหามีดเอา มีด หายไปไหน แต่คลิปตัดเห็ดหลินจือคนไม่ค่อยดู เนี่ยที่ป้าสงสัยคืออันนี้ ไหนตัดดูสิอ๋อมันเป็นขอนมันเป็นกิ่งไม้ไม่ใช่กิ่งไม้นะ ไม่ใช่กิ่งไม้ค่ะเป็นขาเห็ด แต่เป็นขาเห็ดดอกนี้ไหม โอ้โห เป็นขาเห็ดดอกนี้จริงๆค่ะ โอ้โห อุ้ย หล่นไปแล้ว นี่ นี่ค่ะ นี่ ดูสิอันนี้คือ เปลือกไม้ โห ขาสวยมาก นู่นน่ะดูสิขายังติดอยู่ตรงจุดนั้นแล้ว ครั้งหน้ามาดูปีหน้ามาดูว่า ตรงจุดนั้นจะเกิดไหม เนี่ยค่ะ ได้ตัดเขาแล้วป้าก็เลยต้องเอาเข้ามา เดี๋ยวป้าจะตัด ท่านเจ้าที่เจ้าทางท่านลูกเทวาและผีป่านางไม้ข้าพเจ้าขอ เห็ดหลินจือนะคะ อุ๊ย มีดหล่น <laughs>